ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ให้แสงธรรมนำชีวิต แล้วชีวิตจะประสบเจอแต่ความดี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้แสงธรรมนำชีวิต channel จะมาเล่าเรื่องในหัวข้อ กรรมของการทำแท้ง ที่ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจะได้รับ ธรรมะจากท่านววชิระเมธี การทำแท้งเป็นกระบวนการสุดท้ายของโศกนาฏกรรมแห่งชีวิตคู่ ความจริงก่อนหน้านั้นจะต้องมีกิจกรรมที่นำไปสู่การท้องแล้วจึงค่อยแท้ง เหตุที่คุณพบว่าเวลามีทุกข์เห็นแต่ภาพผู้หญิงเท่านั้นที่ก้มหน้ารับกรรมอยู่ฝ่ายเดียว ก็เพราะการทำแท้ง กิจกรรมหลักขึ้นอยู่กับผู้หญิงเป็นสำคัญ เนื่องจากเด็กหรือลูกนั้นอยู่ในท้องของเธอ เธอเป็นผู้อุ้มท้อง เป็นผู้เอาลูกออกจากท้อง เป็นผู้เจ็บปวดทางกายและทางใจโดยตรงจากกิจกรรมนี้ ส่วนผู้ชายนั้น ถ้ารักกันอย่างดี ก็แค่พาไปส่งถึงหน้าคลินิก คอยดูต้นทาง หลังจากนั้นก็อาจกลับมาคบกันต่อ หรือต่างคนต่างไป หรือที่ร้ายหน่อยก็คือ ขู่บังคับให้คนรัก หรือบางทีคู่นอนไปทำแท้ง หลังจากนั้นก็สลัดผู้หญิงทิ้ง ไปทำอะไรต่อมิอะไรได้อีก โดยไม่สนใจว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ความทุกข์ที่เกิดกับผู้หญิงนั้นเป็นความทุกข์ที่เข้มข้น เพราะเหตุต้นผลกรรมส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับเธอ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงที่มีมโนธรรมในใจสูง เธอจะยิ่งทุกข์หนักหนา สาหัส เป็นทวีคูณ เพราะการทำแท้งกล่าวอย่างถึงที่สุดก็คือการฆ่าคนดีๆนี่เอง ความจริงการที่แม่ฆ่าลูกด้วยการทำแท้ง ก็คือการที่แม่กำลังฆ่าตัวเองให้ตายไปจากความดีงามนั่นเอง แล้วรอยบาปนี้จะถูกบันทึกไว้ในกล่องดำแห่งความทรงจำไปตราบจนชีวิตหาไม่ นี่แหละจึงทำให้คนเป็นแม่เจ็บปวดหนักหนาสาหัสยิ่งนัก พระวิปัสสนาจารย์รูปหนึ่งเล่าว่า เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยทำแท้งมาปฏิบัติธรรม ปรากฏว่าตลอดเวลาหลายวัน เธอไม่อาจข่มจิตให้นิ่งได้เลย วันหนึ่ง เมื่อถึงเวลารายงานผลการปฏิบัติธรรม เธอจึงเล่าให้พระวิปัสสนาจารย์ฟังว่า จิตของเธอไม่เคยนิ่งเลย เพราะพอหลับตาลงเท่านั้น ลูกของเธอก็จะมาหาเพื่อขอส่วนบุญทันที พระวิปัสสนาจารย์ฟังแล้วก็ยิ้มอย่างเข้าใจ ท่านจึงปลดปล่อยเธอจากโซ่แห่งความทุกข์ด้วยการสอนว่า ความจริงลูกไม่เคยมาหาคุณเลย ลูกนั้นเมื่อคุณทำแท้งเขา เขาก็ได้แตกดับไปแล้ว ตั้งแต่ตอนนั้น ส่วนที่เหลืออยู่ก็คือความทรงจำในใจของคุณเท่านั้น ที่คุณบอกว่าลูกมาหานั้นไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณหรอก หากแต่เป็นเพียงความทรงจำอันเจ็บปวดของคุณที่ยังคงมีตัวตนอยู่ในจิตส่วนลึกเท่านั้น ถ้าคุณฝึกปฏิบัติจนสามารถยกจิตให้อยู่กับปัจจุบันขณะได้ ลูกของคุณก็จะหายไป หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เธอจึงตั้งใจฝึกวิปัสสนาอย่างเข้มข้น พอผลแห่งการเจริญสติสุกงอม เธอก็สามารถเห็นความคิดและอดีตที่คอยผุดพรายมาทำร้ายเธอ ผ่านเครื่องมือที่ชื่อความทรงจำและความรู้สึกผิดได้อย่างชัดเจน จนในที่สุดเมื่อเธอสามารถยกจิตให้ลอยพ้นอดีตได้ ความทุกข์จากอดีตก็หายไป เธอกลายเป็นคนไม่มีอนาคต ไม่มีอดีต หากเหลืออยู่แต่เธอที่เป็นคนของปัจจุบันเท่านั้น พลันที่สามารถยกจิตให้อยู่กับปัจจุบันได้ ความทุกข์จากการทำแท้งก็ไม่มีตัวตนอีกต่อไป ลูกที่เกิดจากการย้ำคิด ย้ำทำของเธอก็หายไป เธอจึงคลายความทุกข์ที่ตามรุมเร้าได้สำเร็จนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนสามีที่เคยสมรู้ร่วมคิด สมรู้ร่วมทำนั้น คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่ากฎแห่งกรรมจะไม่ส่งผล กฎแห่งกรรมจะตามผลิดอกออกผล แน่นอนไม่ช้าก็เร็ว หลักการในเรื่องนี้มีอยู่ว่า เมื่อสมรู้ร่วมคิด สมรู้ร่วมทำ ก็ต้องเป็นผู้สมรู้ร่วมรับกรรมอย่างไม่มีทางปฏิเสธ จริงอยู่วันที่ผู้หญิงทุกข์ ผู้ชายอาจจะยังไม่ทุกข์ แต่ขอให้รู้ไว้เถิดว่า เขาหนีกรรมไม่พ้นแน่ อุปมาดังผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็ง ที่ไม่รู้ว่าตัวเองป่วย เขาจึงมีชีวิตรื่นเริงอยู่ได้ การที่เขารื่นเริงไม่ได้หมายความว่า โรคมะเร็งทำอะไรเขาไม่ได้ มะเร็งกำลังเล่นงานเขาอยู่ทีเดียว ปัญหามีแต่เพียงว่าเขายังไม่รู้สึกตัวเท่านั้นเอง วันไหนที่เขารู้สึกตัวขึ้นมา วันนั้นเขาจะรู้เองว่าความทุกข์นั้นหนักหนาสาหัสเพียงไหน การให้ผลของกฎแห่งกรรมก็เป็นเช่นนั้น ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังในครั้งนี้ สำหรับวันนี้ ธรรมะ สวัสดีค่ะ